สวัสดีครับ มาประตูน้ำจอดรถตรงไหนได้บ้าง วันนี้ผมจะมาแนะนำให้นะครับ พาไปดูกันเลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นซอย ยี่สิบเอ็ด เข้ามาซอย ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย ที่จอดรถก็จะเป็นของกรุงทองพลาซ่านะครับ เข้าไปจอดในนี้ได้นะครับ ดูบรรยากาศข้างในที่จอดรถนะครับ ว่าจอดได้เยอะขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ เข้ามาก็จะมีที่จอดรถประมาณนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณสี่ชั้นนะครับ มี บี หนึ่ง บี สอง แล้วก็ บี สาม แล้วก็ บี สี่ นะครับที่ให้เลือกจอดเทียบเลย มีรถอย่างเดียวที่เข้ามาจอดไม่ได้ก็คือรถกระบะตู้ทึบนะครับ เข้าไม่ได้นะครับ เพราะติดหลังคานะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปแนะนำที่จอดรถที่ประตูน้ำนะครับ ผมหวังว่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วกดติดตามที่เพจ Shop Pack ซองไปรษณีย์ประตูน้ำ ยี่สิบเอ็ด นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดเราจะส่งไปที่ ไลน์ นะครับ แอท Shop Pack ตรงนี้นะครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ